เอ้ยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมStick It Into the Stick นะครับ ซึ่ง มาอีกแล้วนะครับ กับ part ที่เท่าไหร่วะ3แล้วมะ พอดีมันติดใจครับเกมนี้มันสนุกมากเลยนะครับ ผมจะเอาเป็น นี่วันนี้เราจะมาเล่นยี่ห้าหรือคือมือปืนพ่อลูกอ่อนนะครับ มีท่าโคตรเท่อ่ะเรามาลองกันเลย โอเค เริ่มต้น หลับเหมือนเดิม ตื่นเลยดีกว่า ขอยิงก่อน ยิง เฮ้ยโอ้ยยิงนี่ไงเขาหัวโอ้ยยิงยิงโหแต่มันมีลูกกระสุนปืนนะอาจจะเปลืองนิดนึง แต่ว่าเราก็เท่ ยิงแรงมากครับ ไอ้ยาโดนทีโอ้ยยิงยิงเฮ้ยเฮ้ย เท่กันหรือเปล่าอ่ะ โอเคมีท่านะครับนั่นก็คือมี hammer coffee mug toast mug toast เชาแล้วก็เอา hammer ดีกว่า เราจะต้องการการต่อสู้ระยะประชิดเพิ่มนะครับ เปี้ยงให้ เปี้ยงให้ เปี้ยง มา ยิง โอ้เท่มาก บ้า ปืนเท่กันไปหรือเปล่า Staple Gun กับลูกเตะนะครับ โอเค ลูกเตะ โอ้โหท่าต่อสู้กูเยอะมากตอนนี้ มา โอเค เรามาเจอกับไอ้ตัวนี้ ไอ้เตี้ยนะครับ ปักทุบด้วยค้อน นี่หันไปยิง เชี่ยโคตรเท่ มา มึงมีปืนกูก็มี อุ้ย โอ้โห การดวงผู้ใช้ปืน ค้อนยิง ตาย เฮ้ย ยี่ห้ามาโคตรเก่งเลยว่ะ มือปืนพ่อลูกอ่อนว่ะ เฮ้ย อัพเป็นเอกอัพเป็น machine gun อย่างนั้นน่ะได้ดิวะเพื่อน แล้วก็ ไล <laughs> รันอะไรนินจา เรานี่ดีกว่าเพิ่ม damage มาไอเดี๋ยวนะ กูไม่ได้ใช้หมัดนี่หว่า กูอัพมาทำไมอ่ะ ใช้ปืนนะครับ อ๋อเราก็มีหมัดอยู่นิดนึงเอาปืนกล คิดว่ากูจะสู้ซึ่งๆหรอ คราวนี้อ่ะกูไม่สู้แบบซึ่งหน้าหรอก กูอะมาแบบนี่อาวุธครบมือ เรียกกูว่า John wick เถอะ จอห์นวิก กูคือจอห์นวิก โอเค machine gun โอ้ย โอ้ ตามวันนี้กูมาแบบจอห์นวิกเว้ย กูไม่สู้ซึ่งหน้าหรอก กูยิงหมดอะมึงเข้ามากูยิงอะดิ เฮ้ย อะไรอะ glue gun ไม่รู้คืออะไรครับ เอาอาวุธโคตรเยอะไอ้เหี้ย จอห์นวิกมาแล้ว ไม่ตายใช่ไหมเตะ ปะปะปัง อ๋อ มันเป็นปืน โอ้ย ปืนตะปู ติดกับกำแพงนะครับ โคตรเท่ no employment <laughs> ยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าฮะนี่ไง นี่ไง นี่ไงเฮ้ย combo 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 โคตรโกง โอเค พูดมาก เอาปืนไป ไม่พูดเยอะว่ะ จอห์นวิกเขาไม่มาพูดเยอะกันหรอก ผมก็ไม่กล้ากดต่อยรัวมากไง กลัวว่าไอ้นี่ กลัวเสียไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กูลืมคำพูดว่ะ ผมเอา taser gun ครับ กลัวเสียกระสุนเยอะ แม่กว่าจะนึกคำพูดได้นะ โอเค ไปกันต่อ อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาค้อนก่อนเลยทุบ ยังไง แปะเขาให้ ตายไหม ไม่ตายก็ซ้ำ minigun หมดแล้วครับ ขายกระสุน มาเหยียบเหลือบนพกแล้วก็หมัด โอเค ฮึบ เปี้ยงเข้าไปตาย เคลียร์รวดเร็วนะครับวันนี้เราจะมาเคลียร์แบบรวดเร็วไม่คุยอะไรนั้นจอห์นวิคเขาไม่พูดเยอะจอห์นวิคเขาไม่พูดเยอะ เพิ่มเลือด increase เพิ่ม max HP ทุกการเคลื่อนไหวเหรอ เอามาอันนี้มาครับ แล้วก็อัพท่าโอเค เมื่อกี้เราอัพปืนไอ้นี่ไปใช่ไหมมันตันแล้วนะครับ taser gun เราจะอัพเป็นทางด้านของหมัดมานะครับ ground slam พอเราปืนเรามี minigun ละ ยิงด้วยปืนช็อตไฟฟ้าก่อนทุบ ยังไง อ้าว <laughs> เธอมายืนเต้นอย่างนั้นวะนะทุกคนดูดิอ้าวโอเค มาพี่บึกว่าไงช็อตไฟฟ้าอัด ทุบจอห์นวิกอะเขาไม่กลัวหรอกว่าศัตรูเยอะเยอะหรือตัวใหญ่กว่าอุ้ยอุ้ยโอ้โห โหกิ้งเป็นลูกขนุนเลยเออ อ้า เออโอ้เอออุ้ยอุ้ย มันยังไงเออเออ อืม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  เชี่ยพอไม่มีปืนก็ไม่ค่อยเก่งแล้วเลยใช่ไหมแล้วเราต้องมีปืนนะไม่งั้นเราไม่ค่อยเก่งเลย โอเค ผมขอคำนวณก่อนนะอ่ะผมเลือก extra reload มาว่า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 มาซื่อๆโหถ้าเรากระสุนน้อยนี่เราแย่นะอืม อืม อืม เออ เออเออ เราจะไม่ต้องมีท่าต่อสู้ไว้ด้วยนะครับเนี่ยเออ ว้าว what's up man what's up what's up what's up yeah yeah bitch โอเค earthquake เฮ้ยแผ่นดินไหว ว้าอืมอืมอืม อืมอืมอืม มา เออ หลบไปยิง ตอนนี้เท่มากครับการ <laughs> move set เราการต่อสู้เราเท่มากอิตาแทบเหรอไม่ทำไมฮะทุบดิมามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาอุ้ยอุ้ยมึงเข้ามา earthquake เหรอฮะ กระทืบ มันทุบ ผมว่าเราต้องอัพพวก ถ้าต่อไอ้นี่ไงโอเคได้กระสุนเพิ่มแล้วRedecorator นะครับ enemy stick เราจะมาเป็นสายลูกเล่นนะครับเราไม่ใช่สายสู้มือเปล่านะ no employment ไป เออ <laughs> นี่อ่ะ คือเราโจมตีปุ๊บแล้วมันจะติดกับกำแพงถูกไหมถ้ามันกระเด็นเออ เอาไปดิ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 ยิงซ้ำกระทืบทุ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 บเฮ้ยอย่ามายุ่ง ทุบทุบ โอเค เรา earthquake ไปแล้วเราต้องเอา axe มาบ้างนะครับ ยิง เราต้องใช้ขวานละ จอห์นวิกต้องมีทุกอาวุธ จอห์นวิก จอห์นวิกจิกวอน ไปเลย จิกวอนมาแล้วจิกวอนจิกวอนจิกวอน จอห์นวิกสับ ยิงเข้าหน้า มีปืนไฟฟ้านี่ช่วยได้เยอะเลยนะทุกคนเอาดีๆป่ะ สับเตะยิงตอบ กระทืบ สับ ว้ามาว่าพลือว่าพลือพี่เบานี่ยิงยิงฮังกี้ ฮังกี้เหรอสับหมูให้ไหมสับหมูสับหมูให้อย่ามายุ่งต่อยหน้าแม่ง โอเค spin <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนว่ายน้ำเลยท่าเนี้ย spin punch เหรอเฮ้ยแต่ double คูณ2นี่สำคัญเหมือนกันนะเอาคูณ2มาก่อนครับ เพื่อการฟาร์มนะ มาถึงปุ๊บ slam ก่อนเลยสับอย่ามาจับกูไอ้อ้วน กูมีปืนกูมีปืนอย่ามาจับเชื่อมันจับไม่ปล่อยเลย กูมีปืนนะเว้ยกูมีปืนนะเว้ยสับ กูมีขวานด้วยกูไม่ได้มีแค่ปืนสับ อุ้ย ติดไอ้อ้วนนี่แม่ง อย่ามาจับอย่ามาจับอุ้ย เอาดิมึงก็มาดิจอห์นวิกสู้ขาดใจโอ้โหมันทุ่มแรงมากอ่ะ กูจะตายเนี่ย จะตายจะตายตายอุ้ยมีปืนแล้วจะตาย ไอ้อ้วน พ่อมึงทุบ กูจะตายไม่มีปืนแล้วแย่มากครับ เราแทบจะไม่มีการต่อสู้เราแทบจะไม่ไหวเลยนะทุกคน เชี่ยต้องมีอาวุธช่วยละเครื่องทุ่นแรงเช่น เลื่อยนั่นเอง <laughs> โอเคถ้าไม่มีปืนนี่โอ้โหอาชีพนี้นี่เล่นยากนะครับต้องมีปืน บ่นอะไรฮะบ่นอะไรมีเลื่อยโว้ยมีเลื่อยโว้ยมี minigun นี่ ติดเพดานปึกเลื่อยแม่งเลย มันน่าจะมีแบบวิธีไม่ใช้พวกเลื่อยพวกอะไรพวกนี้นะ ย่า อะไรอ่ะหัวด้าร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 าเปี้ยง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 มีปืนเหมือนกันเปี้ยง โอเคขอเอาให้พี่ก่อน private supply move have extra three more เอ้ย extra ammo โอเค ก็ยังดี โว้ยโว้ยโว้ยเรื่อยเรื่อย มา พูดมากล่วงไป โอ้ยเจอบอลแล้วเร็วมากครับแต่เลือดน้อยมากอะผมตายว่ะ ยิงก่อนเลย นี่ อุ้ยอุ้ยเอ้าตายเฮีย โอ้ my god อุ้ยตายเลยว่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วโอเค ผมได้ไปทำการแก้มือมาแล้วดูท่าที่ผมเลือกมาซะก่อนเยอะมากเฮ้ย เชี่ย ตัวละกาไก่เยอะ โอ้ย โดนยิง2 เม็ด นี่ดิ มันยังไงฮะถีบ <coughs> โอ้ยผมได้เตรียมพลังมาใหม่ครับ รับรองว่าคราวนี้เจ๋ง โดดถีบ โอ้ย โอ้ย เออ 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 กูมาแก้มือแล้วหลบไปพวกเหี้ย เอาออกจากยานอากาศเลย มันน่ารำคาญอย่างเดียวครับคือตอนนี้ผมมีไอ้ที่สูดโคเคนเข้าจมูกครับสูดเข้าปุ๊บเนี่ยแล้วแม่งเรื่องของเรื่องคือแม่งจะทำทุกอย่าง slow ขึ้นในไอเวน ตาย ตาย ชนะแล้ว yes โหต้องสองรอบนะรอบแรกเลือกท่ามันไม่ดีพอครับ โอเค ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเลือกช่วยเขาขึ้นมามันจะเป็นยังไงวะอ่ะผมลอง When you help Jeff gets the hit feet tear off มาสัญญาว่าจะให้ทำให้ดีกว่านี้นะครับโอเคเรายกโทษอ๋อนี่คือ good ending ครับ <laughs> นี่คือ good ending โอเค โอเคเราก็เล่นจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับยี่ห้าเราก็ได้มาแล้วคือถ้าเราเลือกปะไว้เจฟก็คือจะเป็นการจบ good ending นะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกกระทืบหน้าแบบตอนที่ผมเล่น The Weep ก็จะเป็นอาจจะเป็น bad end ละมั้งนะ โอเควันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับเอาจริงๆอ่ะก็คือการให้อภัยคนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะ นึกถึงว่าเขาจะทำผิดถ้าไม่ได้ร้ายแรงมากเราก็ควรให้อภัยเขานะครับอย่างที่นี่ทำเนาะมันก็เป็น good end โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยบ๊ายบายแล้วเจอกัน จุ๊บๆ
I'ma make this time go Rolex. I'ma make this time go Rolex. Listen right here, little mama, you bad. The way I make it feel like you just got the bag. That Fendi and that Gucci, you know that I am. I ain't tryna brag.